ครับ บอย channel นะครับ วันนี้ แดดดีอยู่ครับ เช้าๆนี่ ตอนนี้ประมาณสัก10 โมงนะครับ 10 โมง บอย กินข้าว ล้างถ้วยอะไรเสร็จรีบมาเลยครับ โอ้วันนี้ลมน้อยๆเผื่อมีตัวนะครับเผื่อมีตัว <laughs> ต้นงิ้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันบนต้นไม้เลยครับ ว่าแล้วก็ขึ้นเลย โอเคเจอกันปลาชะโดครับมาแล้ว จริง รอยลึกอยู่นะครับ โอ้ รอยลึกอยู่เด้อ โดนไหม มันนิ่งๆ สงสัยไม่โดนปิดกล้องก่อน มาแล้วครับ ชะโด ใหญ่อยู่นะครับ มาละ แรกก็นึกว่าไม่โดนนะครับ น่าจะสัก2 โลได้นะ นี่ครับ ยอมไหม นี่ครับ โอ้ติด ติดนะครับ ไม่รู้ติดอะไร เอ้ย สงสัยได้ลงไม่เอาแล้วมั้ง มาอยู่นะครับ ใหญ่ไหม ดูหน่อยสิ ต้องลงไปเอานะครับ ลงไหนวะ เปียกน้ำอีกแล้ว หมานอยู่นะครับ หมานอยู่เด้อ เสียบไว้นี่ สายอยู่ไหนเอ่ย ต้องลงตรงนี้นะครับ ง่ายสุดละ โอ้ย ใหญ่ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ โดนหางนิดเดียว โอเค ถือว่าหมาน โดนหางนิดเดียว โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะครับ <laughs> ให้สัก 2 โลครึ่ง 3 โลนี่แหละครับ ตัวนี้ โอเค พอได้แต้มนะครับ ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย 3 โล 4 นะครับ ตัวนี้ แจ่มเลย 3.4 ถือว่าแต้มสวยนะครับ